สวัสดีครับชื่อคองภพผลงามนะครับก็ปัจจุบันทำอาชีพเป็นโปรแกรมเมอร์ครับ
โอเคค่ะช่วงนี้ work from home อยู่หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ work from home ครับ
ค่ะก่อนหน้านี้ใช้โต๊ะทำงานเป็นโต๊ะแบบไหนอยู่คะ
ก็เป็นโต๊ะทำงานเป็นโต๊ะธรรมดาครับไม่ใช่โต๊ะปรับระดับครับ
โอเคแล้วอันเนี้ยที่เปลี่ยนมาเลือกทำไมถึงเลือกเปลี่ยนเป็นโต๊ะ ergonomic กับเก้าอี้ ergonomic ค่ะ
ก็ด้วยอาชีพของผมอะครับก็คือต้องนั่งหน้าคอมนานๆแล้วก็แบบมันก็เกิดอาการแบบปวดหลังปวดบ่าอะไรประมาณนี้ก็เลยอยากจะเปลี่ยน position ในการทำงานบ้างก็เลยสั่งเป็นโต๊ะที่ปรับระดับได้ครับ
อ๋อโอเคค่ะอันนี้ได้ลองใช้โต๊ะไปสักพักแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่า มันได้มีการเปลี่ยนท่าการทำงานเป็นยืนบ้างนั่งบ้างก็ทำให้แบบไม่เกร็งตัวครับก็ได้ผ่อนคลายขึ้นกว่าเดิมครับ
โอเคค่ะแล้วก็อันนี้หาร้านเราเจอได้ทางช่องทางไหนนะคะ
ก็เป็นทางโซเชียลมีเดียครับก็มีเห็นโฆษณาแล้วก็เลือกดูแล้วมันวัสดุอะไรมันน่าสนใจก็เลยลองติดต่อเข้ามาดูครับ
โอเคค่ะรู้สึกยังไงกับบริการของทางร้านบ้างคะ
ก็บริการดีเลยครับก็คือมาประกอบอะไรให้ถึงที่เลย ครับผมก็ถูกใจครับ
โอเคขอบคุณค่ะ